ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นำเสนอกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์โชว์ฟิตรับคำท้า challenge วิดพื้น สามสิบ วินาที นะครับ ก็เขาบอกเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับของตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรทีมดังแห่งศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น อ่าไม่ใช่น้อยเลยนะครับหลังล่าสุดเจ้าตองนะครับได้ทำ challenge วิดพื้นภายใน สามสิบ วินาที นะครับได้รับคำท้าจากพี่แอร์นะครับวงดนตรีชื่อดังของเมืองไทยวงหนึ่ง โดยมือกาวชาวไทยนะครับวัย สามสิบ ปีนี้ได้โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมของตัวเองขณะที่ตนถอดเสื้อโชว์กล้าม พร้อมวิดพื้น สามสิบ วินาทีซึ่งมีเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์เพิ่มร่วมทีมตั้งกล้องและคอยบอกเวลาให้ ก่อนสุดท้ายกวินดันบอกว่าลืมนับ ว่านับได้กี่ครั้งเนี่ยเรียกเสียงฮากันเป็นแถบ แต่หาดูคลิปกวินสามารถนั้นได้ทำนะครับสามสิบแปดครั้งภายใน สามสิบ วินาที ทั้งนี้นะครับการทำ challenge สามสิบ วินาทีด้วยท่าพุทอัพถือเป็นกระแสอย่างมากในปัจจุบันเนื่องจากว่าสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยกำลังแพร่ระบาดอยู่ในเวลานี้ทำให้นะครับ คนในเราคนเราคนในวงการก็ได้มีการรณรงค์ออกกำลังกายที่บ้านเพื่อป้องกันการกระจาย ของเชื้อไวรัสดังกล่าวนั่นเอง นะครับ สำหรับท่าพุทอัพนะครับถือเป็นท่าออกกำลังกายในช่วงบนซึ่งอีกท่าหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็ซึ่งนอกจากเราจะได้บริหารกล้ามเนื้อส่วนบน นั่นก็คือหน้าอกนะครับต้นแขนไหล่แล้วก็หลัง แต่ว่าท่าพุทอัพก็ยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อส่วนข้อมือแล้วก็ช่วยความยืดหยุ่นเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายอีกด้วยนะครับนี่ ก็เป็นกวินนะครับก็รับคำท้านะครับหลายๆคน เอาละครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับความคืบหน้าของเจ้าตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับมาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับชนาธิปยอมรับทั้งเหงาทั้งเบื่อกัดฟันสู้ ฝ่าวิกฤตชนาธิปซึมบอลเจลีกเลื่อนยาวหนีโควิด สิบเก้า ยอมรับทั้งเหงาทั้งเบื่อแต่ต้องอดทนเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ของทุกคนยอมรับ ปีนี้หนักแน่กลับมาเจอโปรแกรมถี่ยิบ นี่ครับชนาธิปสรงกระสินธ์ เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับแข้งอ่าแข้งช้างศึกแล้วก็ของคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนบอลนะครับระบุว่าตอนนี้สโมสรไม่มีวันซ้อมอ่าไม่มีวันหยุดเลยซ้อม นะครับแล้วก็ตองกวินธรรมสัจจานันท์โกทีมชาติไทยเอาไว้ สถานการณ์ที่ซัปโปโรดีขึ้นยอมรับว่าเป็นปีที่เหนื่อยเพราะว่าเมื่อกลับมาแข่งนะครับจะแตะจะแข่งเนี่ยจะเตะเสาพุธเสาเตะเดือนละแปดครั้งแน่นอนตอนนี้ทุกคนอยากเล่นอยากแข่งมาก ส่วนตัวนะไม่ได้อยู่ที่บ้านกินกับนอนอย่างเดียวทุกคนต้องเข้าไปที่สโมสรรักษาสภาพร่างกาย นะครับ เจ้าเจกล่าวด้วยว่าต่อนะครับด้วยท่าทีที่เหงาๆว่าเป็นช่วงที่แย่ๆของทุกคนต้องระวังตัวเองไม่ว่าจะออกไปจากบ้านร้านขายของต่างๆอยากให้ทุกคนหลีกเลี่ยงโอกาสที่ทำให้ติดไวรัส เพราะว่าอาจจะไม่รู้ว่าคนรอบข้างที่ไปเจอใครสัมผัสใคร ไม่สามารถมองเห็นด้วยตา ขอให้พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัว อยู่บ้านน่าจะดีที่สุดไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านอยู่กับครอบครัวเยอะๆนะครับนี่เจเจ ผมนะครับไปไหนเนี่ยไม่ได้เลยกลับบ้านก็ไม่ได้พี่ตองก็กับข้าวทำกับข้าวกินข้าวอยู่กับบ้านช่วงนี้ต้องอดทนใครเป็นนักฟุตบอลซ้อมอยู่บ้านน่าจะได้ตอนนี้คิดว่าสถานการณ์ในญี่ปุ่นดีขึ้นที่สโมสรนะครับก็มาให้แฟนบอลเข้าดูซ้อมจะสัมภาษณ์ต้องห่างประมาณสองเมตร ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยไปไหนมีแค่สโมสรร้านกาแฟร้านอาหารอยู่บ้าน ดูหนังเล่นเกมออกกำลังกายเหงาเหมือนกันเบื่อเหมือนกันเพราะว่าไปไหนไม่ได้ มีโอกาสที่จะพูดคุยกันอีกนะครับชนาธิปกล่าวว่าด้วยสีหน้าซึมๆว่าทั้งนี้นะครับสโมสรเจลีกในญี่ปุ่นเนี่ย เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเลื่อนการแข่งขันนะครับเลื่อนการแข่งขันอีกครั้ง ก็จะกลับมาเตะกันอีกครั้งก็คือวันที่เก้าพฤษภาคมนู่น นะครับ นี่ก็เป็นข่าวข่าวของเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่า แม่รู้สึกมันเหงาเหลือเกินนะครับ เล่นฟิตเนสกินข้าวเล่นเกมนอนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องห่วงสภาพร่างกาย เราไปเตะอีกครั้งหนึ่งก็เก้าพฤษภานู่นนะครับเตะเสาร์เตะพุธโอ้โหเดือนละแปดครั้งนะ ก็ต้องอดทนไปแล้วกันนะครับเจ้าเจเอาละครับเป็นกำลังใจให้ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อย่าลืม